ยังมีผู้ติดตามถึง 65% ที่ยังไม่ได้ติดตามก็อย่าลืมเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับ ก็เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ กดติดตามกันด้วยนะ
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้กับผมเอง ICE Kung Channel นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็ได้ทำการมา บอกข่าวกิจกรรมการแจกสัตว์เลี้ยงที่ผมเคยบอกไปใน TikTok นะครับ แล้วคนใน YouTube ก็อาจจะได้ยินกันแล้วมั้ง บางคนนะครับ ซึ่งนะครับข่าวที่ผมวันนี้วันที่เท่าไหร่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ วันนี้วันที่ 10 นะครับ ซึ่งอีกไม่กี่วันเอง วันที่ 13 นะครับ ถ้าผู้ติดตามยังไม่ถึง 1,150 sub นะครับ ก็ จะเลื่อนวันแจกนะครับ ไปเป็นวันที่ 14 นะครับ ซึ่งผมก็จะมาบอกนี้ส่วนช่วงเวลานะครับ ก็น่าจะเป็นช่วง 10 โมงเช้า ส่วนช่วงเย็นผมจะไม่แจกนะ เพราะว่า ขี้เกียจทำนะครับ ช่วงนั้น เพราะว่าช่วงเช้าผมจะว่างอยู่นะ ช่วงบ่ายผมเรียนไม่ว่างเท่าไหร่นะ ก็ มีประมาณนี้แล้วกัน ก็สำหรับใครที่อยากได้นะ ก็ รีบติดตามกันละกันนะครับ ก็วันนี้ผมก็มาบอกแค่นี้แหละ เพราะว่าเผื่อคนที่เขาโห ผมมาขอทุกวันเลยขอสัตว์เลี้ยงขอสัตว์เลี้ยงนะ 400 B มีอยู่ในธนาคารหนึ่งทียังไม่แจกหนึ่งทียังไม่แจกจำได้ โอเค แล้วก็มีประมาณนี้แล้วกัน เอ้ากดไอ้นี่อยู่ไม่ใช่เหรอ โอเค ก็ใครอยากได้ก็ทักมาแล้วกันนะครับ ก็ ทำไมทุกคนเห็นว่าทำไมผมตีกล่องไวเห็นนะ มันไวอะน่ะ ไวใช่ไหมก็เพราะว่า ตอนที่ผมได้สัตว์เลี้ยงนะ มันสุ่มนี่ เนี่ย อ้าวทำไมมันกดค้างไม่ได้ก็ไม่ต้องไปสนใจมันแล้วกัน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็สำหรับใครที่อยากได้ก็ ทักบอกเอาละกันนะครับ ก็ ผมจะแจกในวันที่ 13 หรือ 14 ก็ลุ้นกันแล้วกันนะครับ แต่ผมคิดน่าจะเป็นวันที่ 14 มั้งเพราะ 13 ไม่น่าจะผู้ติดตามถึง อยู่แล้วนะสำหรับผม ก็ขอลาตัวไปก่อนละกันนะ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย